ดีนะครับผม เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไวมากไวมาก
ไม่ทันได้หายใจเข้า บนเวทีครับผมมาดูกันนะครับผม
ประสบการณ์ไม่ธรรมดานะครับคนซ้ายมือ
ประสบการณ์ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับเอสายเหนียว
เหรอ
ว่าไง เอว่าไงเอว่าไงเอกดได้กดเอกดได้กด
ไม่เลี้ยงครับไม่เลี้ยง
เรียบร้อยครับผมเอชนะเข้าไปนะครับผม ผมมาดูนะครับจิ้งกับหนุ่มนะครับมาดูกัน จิ้งจะอยู่จิ้งจะคนบึกบึก
ใจเย็น คนซ้าย
คนซ้ายนะครับผม หนุ่มจะคนขวานะครับผม มาดูกันนะครับว่าคนหนุ่มหรือคนแก่จะเป็นคนชนะนะครับผมนะ ไม่มีใครยอมใครเลยครับ มีกระตุกนิดหน่อยครับผมนะ โอเคมาดูกัน
กรรมการช่วยดูนะครับ
มาดูว่าจะงัดยังไง
ตอนนี้ข้อมือยังไม่ได้นะครับข้อมือยังงออยู่
เฮ้ยมันข้อมือยังงออยู่ใช่ไหมครับอ๋อยังไม่ได้นะครับ มาดูกันว่า
ถ้าข้อมือตรงนะครับ
ไปแบบหนึ่งไป
ลงไปแล้วครับโอ้โห
ลงไปแล้ว
ไม่ธรรม
อันนี้ได้พกกุญแจมือปะเนี่ย ไม่งั้นโดนเนี่ยวันนี้ มาดูกันนะครับก้าวกับโมใครจะเจ๋งกว่ากันนะครับผมสาย top กับสายฮุกนะครับผมนะ
ดูเหมือนจะเทคนิคเดียวกันนะครับน่าจะเป็น top roll เหมือนกัน
อ๋อ top roll ทั้งคู่นะครับผม
ดูจากท่าทางการยืน
บนเวทีเลยนะครับท่าทางการยืนนะครับว่าเป็น top ทั้งคู่นะครับผม ก็ โอ้โห
step ครับ
step back นะครับนี่นะความเมา โอเคครับเดี๋ยวเราดูบนเวทีนะครับผมตอนนี้นะครับ มัด strap mat เรียบร้อยนะครับผม
Center นะครับ center นะครับ center ยังไม่ได้นะ
เสื้อฟ้านะครับผมจะเป็นน้องก้าวเสื้อขวาจะเป็นน้องโมนะครับผม รู้สึกว่าไม่ดีอ๋อเหยียบดัมเบลแทนนะครับผม มาดูกันนะครับผมความดุดันอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใน strap mat นี่แหละครับผม
ฟังกรรมการนะครับ
เอ้ ยข้อมือยังไงข้อมือไม่ได้
นักกีฬาฟังกรรมการนะครับ
เอาให้ดีให้ดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยก้าวตำรวจเหล็กชนะไปนะครับผมดูทันกันนะครับถ้าดูไม่ทันนะครับเฟซ
การเสื้อเหลืองนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มาไกลครับมาไกล
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะตุนแป๊บนึงนะ
ใจไม่รักไม่มานะนี่
คือโมครับคือโมพอ คือโมนิดนึงคือโมนิดนึง
ฟังกรรมการนะครับ คุณโมชนะไปนะครับ ทุกคนก็จะตกรอบนะครับ โมเข้าไปรอ
ต่อไปครับ ต่อไปครับ ต่อไปใครต่อไป
ต่อไปเป็นคุณจิ้งนะครับ L03 กับคุณข้าวปั้น L09 ครับ
คุณจื้นกับคุณข้าวปั้นนะครับ สู้ๆเนาะ
โอ้ ก็คิดว่าก็บอกแล้วให้ยืน เนี่ยก็น่าคุกเข่าเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
มาแล้วนะครับผม มาดูกันบนเวทีนะครับผมว่าจะเป็นไงต่อนะครับผม อึ๊บ อึ๊บสตัดแมทนะครับผม
แต่แปดครับ
เสียงดังๆที่คุ้นเคยมาอีกแล้วมันมาแล้วนะครับผมนะ ซ้ายมือจะเป็น ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับผม ซ้าย
ซ้ายมือน้องข้าวปั้นนะครับ
น้องข้าวปั้นกับน้อง กับพี่จิ้งนะครับผม มาดูกันนะครับผมว่า
พี่ จิ้งกางเกงลายทหารนะครับน้องข้าวปั้นกางเกงยีนด้านซ้ายมือนะครับ
มาดูกันนะครับว่าเด็กแว่นจะเจ๋งแค่ไหนนะครับผมนะ มาดูกัน ตอนนี้ก็เป็นการนะครับทำการมัดสเต็ปแมทนะครับผมเนื่องจากว่ามือหลุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคู่นี้ใครจะเจ๋งกว่ากันนะครับผมนะ
ก่อนนะครับตึงไหม ได้ไหม
สถานการณ์ตึงๆนะครับผม ข้อมือนะครับหัวไหล่นะครับผมนะ มาดูไอ้ไก่ได้ไก่ได้ไก่ได้โอ้ยน้องเขาชื่ออะไรนะชนะไปแล้ว
เอาครับเอาครับ น้องข้าวปั้นนะครับ
โอ้น้องข้าวปั้นชนะไปแล้วครับผมดีนี่กินข้าวปั้นนะนี่ถ้ากินข้าวสวยนี่ก็เอ
ไม่ธรรมดาครับ
คู่ต่อไปครับคู่ต่อไป
นะเนี่ย
ต่อไปจะเป็นลูก
ไหลลงไหลลง ย้อนไหล
ยังไงข้อมือโอเคไหม นิ้วโอเคไหมจับได้ไหม30 วิเกินแล้วหรือยัง
คือกั้นคือกั้น
เอาว่าไงจับเลยโอ้โหสตัดมาครับผม
ส่งไปนะครับ
ได้ไหมให้เวลา30 วิครับผม นับ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกอ้าว4 5 6จิ้งจกยัดไส้ ได้ยังได้หรือยัง
ข้อมือไม่ได้ครับข้อมือ
จับมือได้ไหมได้แล้วข้อมือครับผม
คืนก้อนนิดนึงคืนก้อน
โอเคว่าไง ก็ไปโอ้โหเรียบร้อยเว้ยเรียบร้อยไปแล้วโอ้โหมีแบ่งพลังด้วยชนะพี่ทีมหน้า เอาแล้วเอาให้โหสมาธินักกีฬาสักครู่นะผม ภาคมากเป็นนักกีฬาขำครับผม เอาเว้ยเอาเว้ย แล้วจะเอ้ยว่าไงพูดว่าไงพูดว่าไงเอ้ว่าไงพูดว่าไงเอ้ว่าไงพูดว่าไงโอ้โหเรียบร้อย
ยังไงครับยังไงครับ น้องเอชนะไปนะครับ
เรียบร้อยฮะ เอชนะไปสิครับรออะไรนี่
นี่แหละมาถึงก็มีกรรมการสองฝั่งฝั่งหนึ่งมันเสีย
กรรมการดูสองนะครับ
ไหล นิดเดียว
ผ่านหรือเปล่า
อ๋อไม่ต้องใช้ strap ครับ
ก็ชนะไปนะครับ
อันนี้
อันนี้อันไหนครับ
ถ้าแพ้นี่ก็คือตกรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่คุณแพ้นี่ถ้าแพ้ชนะนี่
อันนี้ก็คือถ้าชนะได้ไปต่อนะครับ อึ๊บ
ได้ไหมครับโอ้
เรียบร้อยครับน้องโมเราได้ไปต่อนะ
น้องโมชนะไปครับ ฟัง
แบมือครับไม่ต้องเกรงครับผม
กรรมการนะครับนักกีฬาฟังกรรมการนะครับ
นิ่งนะคุณนะครับ
นี่ อึ๊บโอเคนะครับผลออกมาเหมือนเดิมผมคู่นี้เจอกันไปแล้วรอบหนึ่งนะครับมาดูกันว่ารอบนี้จะแก้ได้หรือเปล่านะครับนะ
ครับผมเอกฉันท์นะครับ
มาดูกันครับผมไม่มีกันยอมใครแน่นอนไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับผมคู่นี้ top roll ทั้งคู่นะครับผม ไหลหน่อยไหลหน่อยโอเค
เอาละครับ จอร์จชนะนะครับ
ว่าไง
แพ้ไม่ได้แล้วนะครับ
เรียบร้อยครับผม9 ตำรวจเหล็กเป็นฝ่ายชนะนะครับผม
ก้าวชนะไปนะครับ น้องโมตก
บนเวทีนะครับผมจับได้ไหม จับได้ไหม30 วินะครับจับได้ไหม
ได้แล้วพี่ ได้ยัง นิ่งนะคุณนะนิ่งอย่าขยับนะนิ่งนะคุณนะ go
ครับผมจอร์จเข้าไปรอนะครับ
เรียบร้อยครับโอเคครับน้องจอร์จเป็นฝ่าย
อย่าขยับอย่าขยับ นิ่งนะคุณนะครับ go
โอ้โหเรียบร้อยครับน้องก้าวตำรวจเหล็กชนะไปครับผม
ก้าวชนะไปครับผม
นี่ของใครวัดไป
มาดูกันเลยครับ เอาแล้ว จะต้องบอกว่าคู่นี้เคย super match กันมาด้วยนะครับ แน่นอนว่าคู่นี้ไม่มีใครยอมใครแน่ๆครับ ว่าไงได้ไหม ว่าไงเอ้ว่าไงเอ้ย
ถือว่า
ว่าไงครับ
แตบแมตช์นะครับ
step match หรือ
ยังไงครับกรรมการว่าไงครับ
กรรมการว่าไงครับ
ลงหรือไม่ลงครับ
ลงไหมครับ
เปิดกล้อง
อืม ไม่รู้นะ
โอเค จะจับกันได้ไหมครับ30 วินะครับผม ได้ไหม ก้าวว่าไงน้องจอร์จบอก โอ้
น้องก้าวฟาวสองนะครับ
ก้าวฟาวไปหนึ่งครั้งนะครับผมเนื่องจากศอกหลุดนะครับ แกะไหมครับสเต็ปอ๋อไม่แกะด้วยนะครับ มัดให้แน่นด้วย
ตึงตึงตึงก้าวนิดนึง ศอกหลุด
ปึ๊บ
ติดอะไรครับน้องก้าวตำรวจเหล็กโรบอคอปติดอะไรครับ
ติดนะครับผม โอเคครับผมน้องจอร์จเป็นฝ่ายชนะนะครับผม
ติดจอร์จครับผม